สวัสดีครับ ชื่อนิวครับ อายุ ยี่สิบห้า เพิ่งทำตาไปได้ ยี่สิบห้า วันครับผม
อ่าแล้วแบบว่าทำไมถึงมาตัดสินใจทำตาครับผม
ก็จริงๆแล้วเป็นคนที่ตาไม่เท่ากันครับสองข้างก็รู้สึกว่าอยากจะทำให้มันออกมาเท่ากันสองข้างครับ
ครับแล้วตอนทำนี่เราแบบ request คุณหมออะไรไหมครับผม
อ่าก็ request ครับผม request ว่าจริงๆไม่อยากได้ชั้นตาที่หนาเกินไปครับ
อืมอันนี้รบกวนสอบถามเราแบบเป็นดาราหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไม่ได้เป็นครับผม
อืม โอ้หน้าตาแบบดีมากเลยครับแบบเคยไป cast งานอะไรไหม
อ่าขอบคุณครับ ก็มีบ้างครับผมมีบ้าง
อ๋อก็คือแบบมีวนๆเข้าในวงการหน่อยนะ
ครับ
ครับผม แล้วตอนเราบีฟคุณหมอเนี่ยเราบอกว่าเราอยากได้ตาประมาณไหนครับ
จริงๆก็อ่าเชื่อใจค่อนข้างเชื่อใจคุณหมอว่าคุณหมอต้องอ่ามีประสบการณ์อยู่แล้วอ่าก็เลยบอกว่าขอไม่หนาเกินไปก็พอครับผม
อืมก็คือ ให้มันดูเป็นธรรมชาติ
ใช่ครับ
รับกับหน้าเราด้วย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วอ่า คุณหมอว่าตามันจะลงอีกหน่อยไหมหรือยังไง
ก็ตอนนี้คุณหมอบอกยังไม่เข้าที่ครับก็น่าจะอีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็น่าจะโอเคครับ
อืมครับผม อ่ะฝากบอกแบบพวกผู้ชายที่แบบทำตาแล้วกลัวว่าตาจะหวานเกินไปหน่อยครับผม
ก็อ่าไม่หวานนะครับจริงๆก็รู้สึกว่า เขาแค่ทำให้เข้ากับหน้าเรามากกว่า
อืม ครับผม อ่ะเดี๋ยวขออินเสิร์ตตานิดนึงนะ อ่าหลับตาหน่อยครับ อ่าลืมตาหน่อยครับ โอเคเอามองด้านนู้นนิดนึง โอเคมองกล้องครับ อ่ามองด้านนี้นิดนึงนะครับ มองกล้องครับ